หัวข้อที่จะพูดคือเรื่องของการหย่าร้างนะครับ ก็เกี่ยวกับ การ มีครอบครัวนี่แหละ ว่า เราจะต้องทำอย่างไรเมื่อมีปัญหาในครอบครัวนะครับ ตอนนี้เรามาสู่บทที่ 19 มัทธิวบทที่ 19 ข้อที่ 1 จนถึง ข้อที่ 12 นะครับ จะพูดถึงเรื่องการหย่าร้าง เรื่องนี้พูดได้ยาวเพราะว่า ปัญหาปัจจุบันเรื่องของ คู่ครองครอบครัวนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็จะ ค่อยๆสอนไปทีละจุดแล้วกัน เพราะว่า หลายคนนี้อยากจะมีแฟนและอยากจะแต่งงานมากนะครับ แต่ว่าต้องเข้าใจก่อนว่า ชีวิตหลังแต่งแล้วมันเป็นเรื่องของ ผู้ใหญ่ ผมใช้คำพูดหนึ่งนะครับว่า ตอนเป็นแฟน ใช้ความรัก เป็นส่วนใหญ่ แต่ตอนแต่งแล้ว ใช้ความเป็นผู้ใหญ่และความอดทนเป็นส่วนมาก เพราะว่าชีวิตหลังแต่งงานนั้นเป็นชีวิตที่ เราจะต้องพบกับมันทุกๆวันนะครับ แต่ว่าชีวิตตอนเป็นแฟนมันก็พบกัน หนุ่มสาวทั่วไปก็คงเจอกันอาทิตย์ 2-3 ครั้งนะครับ บางคนอาจจะ พบกันแบบอยู่ด้วยกันเต็มที่คือ ไปเที่ยวต่างจังหวัดเป็นกลุ่มหรือว่าไปรีทรีตแต่ว่า ชีวิตจริงๆมันก็อยู่ด้วยกันไม่กี่ชั่วโมง จึงอยากจะหนุนใจนะครับว่า มีแฟนคบให้นานที่สุด คบให้นาน เพื่อจะได้รู้ว่า อะไรคือจุดอ่อน อะไรคือจุดที่เข้าขาด และอะไรจุดที่เราต้องระวังคือรู้ธาตุแท้เลยนะครับว่าแต่งงานแล้วต้องเจอแบบเนี้ย ก็ หนุนใจว่าให้คบกันนานๆส่วนใหญ่คนทั่วไปคบกันสั้น แล้วก็ไม่รู้จักกันแท้แต่งงานปุ๊บตกใจนะครับว่าเอ๊ะไม่รู้มาก่อนว่าเธอเป็นแบบนี้เขาเป็นแบบนี้เขาทำแบบนี้โอ้หลายคนนี่เสียใจนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ต้องบ่น นะ ก็อยากจะหนุนใจว่า ก่อนแต่งงานเนี่ยเป็นแฟนน่ะคบกันนานๆรู้เลยว่าเขาเป็นแบบเนี้ยถ้าเรารับไม่ได้ก็ไม่ต้องแต่ง อย่าไปฝืน เพราะแต่งแล้วเนี่ยเลิกไม่ได้ต้องจำตรงนี้นะครับ เมื่อท่านตัดสินใจแต่งงานท่านกำลังบอกกับตัวเองว่าท่านจะต้องอยู่กับคนคนนี้ตลอดชีวิต อันนี้ก็ เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เอาละอันนี้พูดถึงเรื่องทั่วไป ตอนนี้เราก็จะมาดูในเนื้อหาพระคัมภีร์นะครับว่ามันก็ไม่ต่างกันระหว่างในสมัยพระเยซูกับสมัยเรานะครับ แต่สมัยพระเยซูเนี่ยมันมีเหตุผลที่จะหย่าเยอะมากเลยนะครับเพราะว่าพวก ผู้นำศาสนา ออกกฎระเบียบอะไรมาแปลกๆตามใจตัวเอง แต่พระเยซูบอกว่าถ้าจะหย่าได้เนี่ยมีกรณีเดียวเท่านั้น ถ้าหากว่าการจะหย่าด้วยสาเหตุอื่นนะครับพระคัมภีร์ไม่สนับสนุน แต่จะหย่าได้ด้วยสาเหตุเดียวก็คือว่า ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไปล่วงประเวณีคำว่าล่วงประเวณีคือ การไปหลับนอนกับ คู่อื่นที่ไม่ใช่คู่ครองเนี่ยอันนี้ถือว่าล่วงประเวณีละ ดังนั้นน่ะ คนที่ ไม่ได้ทำผิดนะครับมีอิสรภาพทันทีเลยนะครับ แต่ถ้าจะแต่งอีกก็ต้อง ไปแต่งกับ ผู้ที่เป็นคริสเตียน มีกรณีเดียวเท่านั้น แต่กรณีอื่นหย่าไม่ได้ โอเคตอนนี้เรามาดูเรื่องของในพระคัมภีร์ด้วยกันนะครับ ในมัทธิวบทที่19ข้อที่1บอกว่า เมื่อพระเยซูตรัสถ้อยคำเหล่านั้นเสร็จ ก็เสด็จจากแคว้นกาลิลีเข้าไปในเขตแดน ยูเดีย ที่อยู่อีกฟากหนึ่งของแม่น้ำจอร์แดน มหาชนติดตามพระองค์ไปและพระองค์ทรงรักษาโรคของเขาทั้งหลายที่นั่นเห็นไหมครับพระเยซูก็ ทำราชกิจของพระองค์3เรื่องเป็นส่วนใหญ่นะครับประกาศแผ่นดินของพระเจ้าสร้างสาวกแล้วก็ รักษาโรค พวกฟาริสีก็จะมาทดลองพระองค์ เราจึงเห็นว่าชีวิตของพระเยซูนั้นก็เป็นแบบอย่างแก่เรานะครับดังพระคัมภีร์บอกว่าศิษย์ไม่ใหญ่กว่าครูเช่นเดียวกันนะครับพระเยซูพระองค์เป็นพระเจ้าที่บริสุทธิ์เป็นพระเจ้าแท้ด้วยนะไม่ใช่พระเจ้าปลอมนะฮะไม่ใช่พระเจ้าเท็จนะพระเจ้าแท้ๆเลยนะครับก็ยังโดนผู้นำศาสนาที่เป็นมนุษย์เนี่ยมาท้าทายมาทดลองมาใส่ร้ายนะ ไม่ยอมที่จะหยุด เขาก็ถามพระเยซูว่า ผู้ชายจะหย่าภรรยาของเขา ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามบัญญัติหรือไม่ข้อนี้น่าสนใจ คือพวกฟาริสีเนี่ย บอกว่า พวกเราสามารถที่จะหย่าภรรยา ด้วยเหตุผลอะไรก็ได้ใช่ไหม คือในตรงนี้นะครับ ถ้าหากว่าเราต้องการความเข้าใจมากยิ่งขึ้นเนี่ยต้องดูพระคัมภีร์คู่ขนานก็คือ อีกตอนหนึ่งเนี่ยอยู่ในมาระโกบทที่10ข้อที่2ผมจะพาเราศึกษาพระคัมภีร์ด้วยกันนะครับ มาระโกบทที่10ข้อที่2จะพูดในเรื่องเนื้อหาเดียวกันตรงนี้ คือพระคัมภีร์บางเล่มเนี่ย คนหนึ่งบันทึกตรงนี้ อีกบางคนนะครับก็บันทึกตรงนี้เราจึงต้องเอามาประกอบกันให้มันสมบูรณ์ที่สุด ในตรงนี้ในข้อที่2บทที่10ข้อที่2ฟาริสีบางคนมาทดสอบพระองค์โดยทูลถามว่าผิดบัญญัติหรือไม่ที่ผู้ชายจะขอหย่า ภรรยา ซึ่งในตรงนี้นะครับ คือฟาริสีมานี้นะครับ ก็ ดูเหมือนว่า เขาเนี่ยเห็นว่าตัวยอห์น บัพติสโตก็ได้ ตำหนิประนามเฮโรดและนางเฮโรเดียสที่ทำผิดบัญญัติเพราะว่าหย่าร้างแล้วก็มาแต่งงานกันใหม่ ทำให้ ยอห์นต้องติดคุก และถูกประหารในเวลาต่อมา เวลานี้พระเยซูอยู่ในเขตการปกครองของเฮโรดนะครับสถานการณ์ตรงนี้ ฟาริสีอาจจะหวังว่าคำตอบของพระเยซูจะทำให้เฮโรดผู้ครองแคว้นจับพระเยซูเหมือนยอห์น คือเอาง่ายๆนะครับ พระเยซูมาอยู่ในเขตการปกครองเฮโรดและเฮโรดเนี่ยดันเอาเมียของน้องเนี่ย มาเป็น เมียตัวเอง นี่คือประเด็นเป็นตรงนี้คือหาเรื่อง ที่จะเอาเมียน้องมาเป็นเมียตัวเองนะครับและยอห์นก็เทศนาว่าเฮโรดไม่พอใจเลยจับยอห์นเอาไปฆ่านะครับเขาก็หวังว่าพระเยซูจะพูดเหมือนกับยอห์นพูดนะฮะ แล้วก็ พระเยซูจะต้องถูกเฮโรดจับคือเขาใช้มือเฮโรดเนี่ยที่จะจับพระเยซูนี่คือเบื้องหลังเป็นตรงนี้นะครับ ชาวยิวในสมัยนั้นนะครับยอมรับว่าการหย่าภรรยา เป็นสิ่งที่ถูกต้องตามบทบัญญัติประเด็นนี้เรื่องนี้ถูกต้องตามบัญญัติ เพราะว่า คนยิวในสมัยนั้นนะครับ ก็มีบทบัญญัติย่อยขึ้นมา ซึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่ง บทบัญญัติที่ไม่มั่นใจว่าภรรยาเรานั้นเป็นหญิงพรหมจารีผมยกตัวอย่างนะครับ ถ้าหากว่าผู้ชายคนหนึ่งไปแต่งงานผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยมารู้ทีหลังและสงสัยว่าเอ๊ะ ผู้หญิงคนนี้เนี่ย เป็นหญิงพรหมจารีหรือเปล่าหรือคือเคยหลับนอนผู้อื่นมาก่อนนะหย่าได้นะครับสมัยนั้น คือต้อง เป็นหญิงพรหมจารีเท่านั้นนี่คือเหตุผลหนึ่งหรือ พวกผู้นำศาสนาก็เพิ่มรายการเข้าไปอีกนะครับ อันนี้เป็นความคิดของมนุษย์ละเช่นว่า ถ้าทำอาหารไม่อร่อยหรือมีความสงสัย ไม่พอใจบางอย่างก็หาเรื่องที่จะ หย่า อันนี้ก็ ทำให้ เราได้เห็นว่า พวกฟาริสีในตอนนั้นนะครับ เขาได้เขียน คำสอนเพิ่มเติมเข้ามา ที่เรียกว่า คำสอน ชัมไมและ เฮเลล ในการช่วยตีความพระคัมภีร์ใส่รายละเอียดพระคัมภีร์ให้มากขึ้น ซึ่งในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 24 ข้อที่ 1 นะครับที่บอกว่าผู้ชายเนี่ยมีสิทธิ์หย่าภรรยาได้นะครับถ้ามีข้อบกพร่อง คำว่าข้อบกพร่องนั้นน่ะของผู้หญิงคือผิดศีลธรรมทางเพศเพราะว่าผู้หญิงสมัยนั้นนะครับ ก็จะต้องเหมือนคนในอดีตต้องถูกเช็คก่อนว่ามีเป็นพรหมจารีอยู่หรือเปล่าในทำนองนี้นะครับ ก็คือไม่เหมือนสมัยนี้นะฮะสมัยนี้ก็แบบจะหลับนอนกันเต็มไปหมดแล้วก็ มาแต่งเนี่ยแต่สมัยก่อนนี่คือห้ามยุ่งเลยนะครับต้องมีการเช็คว่าเป็นหญิงพรหมจารีจริงๆนี่คือความหมายของพระคัมภีร์ในเฉลยธรรมบัญญัติ บทที่ 24 ข้อที่ 1 ว่าผู้หญิงคนนั้นต้องไม่มีการทำผิดเรื่องเพศมาก่อน เป็นสาเหตุที่จะหย่าได้ แต่ปรากฏว่า พวกฟาริสีนะครับฟาริซายเนี่ยก็ไปเขียน คำอธิบายเพิ่มเติมเองนั้นไม่ได้มาจากพระเจ้านะครับ เขียนเพิ่มเติมว่าถ้าหากว่าเขามีความไม่พึงพอใจ หรือไม่ชอบภรรยา มีความสงสัย เช่นทำอาหารและทำอาหารไม่ ใครที่ทำอาหารไม่เป็นเนี่ย ยุ่งเลยนะครับเนี่ยทำอาหารไม่ ก็มีสิทธิ์หย่าได้ เช่นชงกาแฟขมเกินไปไม่มีรสชาติ เป็นผู้หญิงนี่ชงกาแฟเนี่ยทอดไข่ไม่เป็นเนี่ยทำนองนี้นะครับ คือไม่มีคุณสมบัติ ที่ดีพร้อม ก็ หย่าได้ แต่พระเยซูชี้กลับว่า ไม่ใช่ คิดแบบนี้ไม่ได้อันนี้เป็นการตั้งกฎขึ้นมาเองเพราะว่า ในพระคัมภีร์เดิมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 24 ข้อ 1 นะครับมีเรื่องเดียวเท่านั้นถ้าจะหย่าได้คือ เช่นถ้าผู้หญิงคนนี้ได้เสียคนอื่นมาก่อนแล้วมาแต่งกับเราเนี่ยเรารู้ทีหลังเราหย่าได้นะครับ แต่พวกฟาริสีไปเพิ่มเลยทำอาหารไม่ ชงกาแฟขมไปเนี่ยก็ขอหย่า อันนี้ก็คือเหตุผลที่ พวกฟาริสีมาท้าทายพระองค์เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่าต่อนะครับเรื่องนี้สนุกจะพูดถึงเรื่องและจะสอนเรื่องการ เลือกคู่ครองหรือแต่งงานแล้วมีปัญหากับคู่ครองอยู่ด้วยกันไม่ได้มีอุบัติเหตุบางอย่างก็จะอยู่อย่างไรนะครับให้อยู่อย่างชอบธรรม <laughs> เดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยมาว่ากันนะครับ